ต่อไปไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ เดี๋ยวไอเลี้ยงเอง
ค่ะ แต่ปีใหม่เพิ่งได้งานเองเสียดายอ่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวไปทำงานแล้วเจอผู้ชายอื่นนอกใจไออีก
อย่าดุสิคะไอซ์เขาไม่เคยสนใจผู้ชายคนอื่นอยู่แล้วนะ
ไอไม่ไว้ใจหรอก สวยๆอย่างปีใหม่นี่นะ อยู่บ้านให้ไอเลี้ยงสบายๆก็พอ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ค่ะ
น่ารักที่สุดเลยครับ
อ่ะแม่ ทำไมมาไวจังเลยล่ะคะไปไปนั่งก่อน
อ้าว แล้วนี่ไอไม่อยู่เหรอ
อ๋อ ไอเขาออกไปหาลูกค้าข้างนอกอะค่ะ
และที่โทรบอกแม่ว่าจะไม่ทำงานแล้วจริงเหรอลูก
ใช่ค่ะ ไอเขาบอกว่าไม่อยากให้หนูเหนื่อย จะหาเงินเลี้ยงเอง ทำไงได้ล่ะคะแม่ ลูกแม่สวยขนาดเนี้ย
ปีใหม่ แต่คนเราสวยอย่างเดียวไม่ได้นะลูก ลูกต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเองด้วยนะ
โหแม่ ก็ไอเขาเห็นคุณค่าในตัวหนูไง เขาเลยห่วงหนูแล้วก็ให้อยู่แต่ในบ้าน
แล้วจะไม่ทำงานเกาะแฟนกินตลอดไปอย่างนี้หรือไง
อืม นี่แม่ดู เมื่อกี้ไอเขาโอนมาให้หนูตั้งสามหมื่นเลยนะ หน้าที่การงานไอซ์ดีจะตาย ได้เดือนละเป็นแสนๆเลยนะคะ เขาเลี้ยงหนูไหวอยู่แล้ว
เฮ้ยก็แล้วแต่แกละกันถือว่าแม่เตือนแล้วนะ
เข้ามาได้ครับ
ผู้จัดการคะ ผู้บริหารคนใหม่มาแล้วค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมออกไปรับ
ฉันชื่อพลอยนะคะ เป็นผู้บริหารคนใหม่ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ผมผู้จัดการไอนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วย
ฉันละอิจฉาแกจริงๆเลยได้นั่งสวยๆเป็นคุณนายอยู่บ้านวันๆไม่ต้องทำอะไร
ช่วยไม่ได้นะ คนเราอ่ะแข่งอะไรก็แข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนาอ่ะยากหน่อยนะ
จ้าแม่คนสวยเออว่าแต่แกอยู่บ้านอย่างเดียวแกไม่เบื่อหรือไง
ก็มีบ้างแหละ แต่อยู่เฉยๆแล้วก็มีเงินเดือนใช้ไม่ดีกว่าเหรอ
เป็นฉันนะไม่เอาหรอกออกมาทำงานเองดีกว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อ
แต่ไอก็ไม่ได้ห้ามฉันช็อปนะ แต่แค่ต้องรอไปซื้อพร้อมกันอะ
ดูท่าทางน่าจะห่วงจริงอืมเออปีใหม่เสาร์เนี้ยนุกขึ้นมาไปเจอกันไหมตั้งแต่นุกมีแฟนนะไม่ได้เจอมันเลย
ฉันต้องกลับไปถามไอซ์ก่อนอะแฟนนุกมาด้วยไม่รู้ไอซ์จะให้ไปหรือเปล่า
ฮะแค่นัดกินข้าวกับเพื่อนนี่ยังต้องขออีกเหรอ
ทำไงได้ ก็แฟนฉันห่วงนี่
ปีใหม่แฟนแกก็ดู perfect ขนาดนั้นไม่กลัวเขามีคนอื่นหรอ
นิวเยียแกดูฉันสิ สวยขนาดเนี้ยไอไม่กล้าเลิกกับฉันหรอก ห่วงฉันจะตาย
แกเนี่ยเข้าขั้นหลงตัวเองแล้วนะ
ไอ
คิดถึงจังเลย วันนี้ไปหานิวเยียร์มีใครมาจีบที่รักหรือเปล่านะ
ถึงมีอ่ะเขาก็ไม่สนหรอก
หมายความว่าไงอ่ะ มีคนมาจีบเหรอ
ไม่มี เขาแค่เปรียบเทียบเฉยๆไปไปนั่งกันเถอะ อย่างอนสิคะเขาไม่เกเรหรอก อุ๊ยสองหมื่นไอโอนมาให้อีกแล้วเหรอ
ครับ อยากได้อะไรก็บอกไอนะ เดี๋ยววันหยุดไอพาไปซื้อ
เออไอซ์วันเสาร์เนี้ยเพื่อนเขาชวนไปกินข้าวแต่ว่ามีแฟนเขามาด้วยอะไปได้ไหม
มีผู้ชายมาด้วยเหรอ
ก็แค่แฟนของเพื่อนเขาเองและนี่ก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้วด้วย
ไม่ต้องไปหรอก ไอไม่ว่างด้วยอ่ะ ไม่อยากให้ไปคนเดียว ก็เพราะว่าไอเป็นห่วง ไม่อยากให้คนอื่นมองว่าปีใหม่โสด เพราะแฟนไม่ว่างไปด้วยไง
ไอซ์คิดแบบนี้เองเหรอคะงั้นเขาไม่ไปก็ได้
ดีมากครับ แฟนเขาน่ารักที่สุดเลย
คุยกับใครเหรอคะพิมพ์ไปยิ้มไปเลยนะ
อ๋อ เรื่องงานอ่ะ เออ พอดีไอมีงานด่วนอ่ะ ขอตัวไปคุยกับลูกค้าก่อนนะ
แต่นี่มันเย็นแล้วนะ
เขาส่งข้อความมาว่าจะบินพรุ่งนี้แล้ว เลยนัดคุยเย็นนี้เลยอ่ะ
อ๋องั้นขับรถได้ดีนะคะ
ไปก่อนนะครับ
ผู้จัดการคะ อุ้ย ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะคุณพลอย
ประจำเลยนะ บอกให้เคาะประตูก่อน แล้วนี่มีอะไร
มีคนมาขอพบค่ะ เขาบอกว่าเป็นแฟนผู้จัดการ
อะไรนะ
งั้นเดี๋ยวคุณไอซ์ช่วยส่งไฟล์งานให้ด้วยนะคะ
แล้วเขาอยู่ไหน ไปตามเขาขึ้นมาหาฉันเลย
ได้ค่ะ ตำแหน่งก็สูงกันทั้งคู่ ดูทำตัวเข้าสิ
เซอร์ไพรส์ดีใจไหมคะ เขามาหาถึงบริษัทเลย
ไอบอกให้อยู่บ้าน มาที่นี่ทำไม
ก็แวะร้านขนมมา เห็นมันน่ากินก็เลยอยากเอามากินด้วยกัน
ปีใหม่ ที่นี่มีพนักงานผู้ชายตั้งกี่คน จะมาโชว์สวยหรือไง
เขาตั้งใจมาหาไอซ์จริงๆนะ
ก็รู้ว่าไอไม่ชอบ อยากให้อยู่บ้าน ทำไมต้องขัดใจไอด้วยล่ะ
โอ้ไอซ์เขาคิดถึงไอซ์จริงๆนะ เขาไม่ได้สนใจใครเลย
ยังไงไอก็ไม่ชอบ รีบกลับบ้านไปเถอะ
งั้นกินขนมด้วยกันก่อนไหม แล้วเขาค่อยกลับบ้าน
ไม่ เดี๋ยวไอจะออกไปธุระต่อ ปีใหม่รีบกลับบ้านไปได้แล้ว
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยกินด้วยกันนะ
อืม ต้องแบบนี้สิ ถึงจะน่ารัก กลับดีๆนะ
ค่ะ เจอกันนะ
อยากไปเดินเล่นที่ห้างต่อไหม
แล้วไอไม่รีบกลับบ้านเหรอคะ
บ้านไอ้อะไม่น่าห่วงหรอกครับ มีแต่คนตรงหน้ามากกว่าที่น่าห่วง
ปากหวานขนาดเนี้ย หวังอะไรหรือเปล่าคะ คนรู้จักเหรอคะ
เพื่อนนะครับ เดี๋ยวไปจ่ายเงินกัน เป็นไงบ้างนิวเยียไม่เจอกันนานเลยนะ
ค่ะ ส่วนนี่นุกและนายเพื่อนปีใหม่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ พอดีไอซ์มาคุยงานกับลูกค้า ไว้ว่างๆค่อยนัดเจอกันใหม่นะครับ ไปกันเถอะครับ
คนนี้เหรอแฟนปีใหม่อ่ะ ฉันว่าดูดีเลยนะ
แต่ฉันว่าการกระทำไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะ
ทำไมแกไปว่าเพื่อนแบบนั้นล่ะ
ถ้าพวกแกไม่เชื่อฉัน ตามฉันมา
คุณเนี่ย น่ารักมากเลยรู้ไหม ไปกันเถอะ
เฮ้ย ไหนบอกว่าลูกค้าไง นี่แทบจะกอดกันอยู่แล้วนะ
ทรงนี้เนี่ยกิ๊กชัวร์เลย
นิวเยียที่ปีใหม่ไม่ได้มาด้วย เพราะแฟนไม่อยากให้มาเหรอ ฉันคิดว่าแฟนห่วงซะอีก
ก็ห่วงนะ ให้อยู่แต่บ้านไม่ต้องทำงาน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเบื่อวันไหนนะสิ
โห แก อย่าพูดแบบนั้นดิ
แต่ที่เห็นเนี่ยมันน่าจะจริงนะ
ฉันอยากไปเจอปีใหม่จัง อยากไปเตือนเรื่องนี้
ไม่เป็นไรหรอกแก ไว้ฉันไปเจอปีใหม่แล้วเดี๋ยวฉันเตือนเอง
คงเป็นลูกค้าเขาละมั้ง
แต่ฉันเห็นเขาจับมือโอบไหล่กันด้วยนะ
แกมองผิดหรือเปล่า ไอ้เขาไม่กล้านอกใจฉันหรอก ฉันสวยขนาดเนี้ยเมื่อเช้าก็เพิ่งโอนเงินให้ฉันเอง
ปีใหม่ ต่อให้แฟนแกรวยขนาดไหน แกก็อย่ามั่นใจว่าเขาจะเลี้ยงแกไปตลอดชีวิตนะ
แกนี่พูดเหมือนแม่ฉันเลยนะ ทุกวันเนี้ยฉันก็อยู่สบายดีนะ
อืม ตามใจแกแล้วกัน ฉันมาเตือนเพราะฉันหวังดี ฉันกลับก่อนนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้กลับบ้านช้าจัง ไอ้ทำไมช่วงนี้กลับบ้านช้าทุกวันเลยงานเยอะเหรอคะ ทำไมดูนิ่งจัง ทำงานหนักเหรอคะ
ปีใหม่ เราเลิกกันเถอะ
ฮะ
ไอจะให้เงินปีใหม่หนึ่งก้อน เอาไปตั้งตัว เราจบกันด้วยดีนะ
อะไรนะไอซ์เราไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้โกรธกัน มาบอกเลิกแบบนี้ได้ยังไง เขาผิดตรงไหน ไอซ์ชอบที่เขาสวยไม่ใช่เหรอ แล้วจะมาทิ้งกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
นี่ ต่อให้สวยแค่ไหน แต่ตอนนี้ไอเบื่อ ไอไม่อยากอยู่กับปีใหม่แล้ว
พูดแบบนี้ได้ยังไง ไอมีคนอื่นใช่ไหม ตอบมานะ ตอบมา ไอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อน เขาไม่เลิกหรอก
แต่ไอจะเลิก ไอมีคนอื่น พอใจหรือยัง เขาทั้งสวย ทั้งรวย ทำงานเก่ง ไม่เหมือนปีใหม่หรอก อยู่บ้านไปวันๆน่ะ
ก็ไอเป็นคนบอกให้เขาอยู่บ้านเองอะจะมาโทษเขาแบบนี้ได้ยังไง
พอเหอะ ไอไม่อยากคุย เงินก้อนเนี้ย ไอโอนให้ปีใหม่เลยนะ แล้วถ้าไอลงมา อย่าให้เห็นว่าปีใหม่อยู่ในบ้านอีก
ไอ ไอ กลับมาคุยกันก่อนนะ ไอ
ดีนะ ที่แกโดนบอกเลิกตอนอายุสามสิบ ดีแค่ไหนแล้ว ไม่บอกตอนสี่สิบไปเลยอะ
ทำไมแกพูดแบบนั้นน่ะ
สามสิบสมัยเนี้ย เริ่มทำงานก็ช้าแล้ว อีกอย่างแกก็ติดใช้ชีวิตสบายแล้วด้วย ถ้าโดนบอกเลิกตอนอายุสี่สิบ แกตกนรกทั้งเป็นแน่
นิวเยีย แกเป็นเพื่อนฉันนะ ทำไมแกไม่ปลอบใจฉันบ้างอะ
ก็ฉันเคยเตือนแกแล้วไง ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องแฟนแกอะเคยฟังแค่ที่ไหนล่ะ
ใครจะไปคิดล่ะ เขาให้เงินฉัน แล้วก็ดูรักฉันมากด้วย วันดีคืนดีอยู่ดีก็มาบอกเลิกฉันเฉยเลย
คนมันไม่รู้จักพอแหละ ทำใจซะ
อืม ก็อย่างที่แกพูดนั่นแหละ อายุฉันก็เท่านี้แล้ว จะสมัครงานที่ไหนมันก็ยาก ประสบการณ์ก็ไม่มี
ใช่ แกจะกลายเป็นคนแก่ไม่มีอาชีพ
โอ้ยนิวเยียฉันเศร้าไม่ลงแล้วเนี่ย
เห็นแกโวยวายได้ฉันก็ดีใจ ไม่เป็นไรหรอก เริ่มต้นใหม่นะเพื่อน
อืม ขอบใจนะนิวเยีย แม่คะ หนูขอกลับมาอยู่ด้วยนะ
นี่ก็บ้านเรานะลูก ลูกอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
หนูน่าจะเชื่อแม่กับเพื่อนที่เตือนเรื่องนี้หนู แต่หนูก็ไม่ได้เชื่อใครเลย
บางทีมันก็มีอะไรหลายอย่างบังตาเราเอาไว้ ตอนนี้จะเริ่มต้นใหม่มันก็ยังไม่สายนะลูก
ค่ะแม่ พรุ่งนี้หนูจะเริ่มหางานใหม่แบบจริงจัง หนูจะสร้างคุณค่าให้ตัวเองค่ะแม่
ดีแล้วล่ะลูก อย่างน้อยถ้าเกิดอะไรขึ้น เราก็ยังมีเราเป็นเสาหลักอยู่ ไม่ได้ล้มเพราะใคร
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ นอกจากความสวยแล้ว เราจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรายืนได้ด้วยตัวเอง
จ้า คนสวยคนเก่งของแม่